สวัสดีครับทุกท่านพบกับผมผู้ช่วยทอกเพจเร่งกำไรกบขนะครับ นะครับสถานการณ์วันนี้นะครับวันนี้วันที่ เช้าวันที่ ยี่สิบ มิถุนายนนะครับวันอาทิตย์นะครับวันจันทร์ก็เปิดตลาดทำงานปกตินะครับ ก็สืบเนื่องมาจากว่าผมได้ทำการ ยึดอำนาจทุกๆท่านที่อยู่ในเพจนะครับแล้วก็ปิดเพจนะครับงดการพูดคุยโหทำตัวยังกะ ใครสักคนเลยนะครับที่แบบจู่ๆก็ลุกขึ้นมาแล้วก็ยึดอำนาจนะครับแล้วก็ ผมก็ทำตลกเฮฮาไปอย่างนั้นแหละครับก็ขออภัยถ้าหากจะไปก้าวล่วงใครนะครับอันดับแรกเนี่ย ผมอาจจะพูดคือเนื่องจากว่าไม่ได้เตรียมสคริปต์นะครับตื่นมาก็อัดเลยนะครับก็จะเล่าทุกท่านฟังว่า ทำไมผมถึงปิดเพจนะครับก็ ก่อนอื่นนะครับอยากให้ใครที่ดูคลิปนี้และหรือว่าเพิ่งมาดูนะครับอยากให้ไปดูคลิป ที่บอกว่าทำไมผมถึงใช้แผนอสังหาริมทรัพย์นะครับ แล้วถ้าท่านมาใหม่จริงๆนะครับ อย่างแรกผมอยากให้ท่านไปดูคลิปที่บอกว่าเมื่อหุ้นเลย หนึ่งพันหกร้อย จุดนะครับคลิปนั้นเนี่ยผมเพื่ออัดขึ้นมาเพื่อคลิปที่บอกว่าเมื่อหุ้น หนึ่งพันหกร้อย จุดนะครับที่บอกว่าท่านคิดว่าผมเป็นใครนะครับ เป็นเซียนนะครับโอ้โหแม่นมากหรือว่าเป็นแค่คนจัดพอร์ตนะครับหรือว่าผมก็เดาไปมั่วๆอย่างนั้นแหละนะครับ คลิปนั้นจะเป็นคลิปที่แยกชั้นกันระหว่างคนที่ไว้ใจผมนะครับ คนที่มองตามความเป็นจริงเสพข้อมูลในเพจเร่งกำไรเพื่อเอาไปตัดสินใจด้วยตัวเอง หรือคนที่ เป็นนักลงทุนอยู่แล้วแล้วก็มองว่าเฮ้ยไม่จำเป็นต้องมาดูคลิปมาดูอะไรหรอกเอา ติดตามเพจเพราะว่าติดตามสถานการณ์นะครับแล้วเขาก็จะไม่ค่อยดูเพจดูคลิปเท่าไหร่นะครับดังนั้นเนี่ยก็เชื่อว่า คนที่ติดตามผมก็จะมีไม่ไม่เยอะนะครับ ก็ ใน YouTube นะครับเท่าที่สังเกตเนี่ยก็จะมีคนดูคลิปคลิปหนึ่งนะก็ประมาณไม่ถึงพันนะครับ ยกเว้นคลิปไหนที่ ที่เขาสนใจก็จะดูเยอะหน่อยเกิน หนึ่งพัน แต่ปกติแล้วก็จะไม่เกิน หนึ่งพัน นะครับ ก็คลิปนั้นเนี่ยก็คนสนใจเยอะว่าเฮ้ยผมจะพูดอะไรยังไงนะครับก็ปรากฏว่าก็มีคนติดตาม ในระดับหนึ่งนะครับ ทีนี้ เมื่อคลิปนั้นออกมานะครับมันก็จะแยกคน นะครับเป็นคนที่ เชื่อผมเลยแบบไม่สนใจลอกอย่างเดียวนะครับ กับคนที่ตัดสินใจด้วยตัวเขาเองนะครับประมาณนี้นะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ย ในช่วงนั้นนะครับเมื่อหุ้นเลย ผมก็สังเกตเห็นว่าเฮ้ยอสังหามันเหมือนมันเริ่มมานะครับเพราะเหมือนเหมือนแบบ คือทุกแผนมันไอช่วงนั้นนะมันขึ้นขึ้นเขียวกันหมดเลยแล้วอสังหาก็เขียวมาตลอด แล้วพอมีบางช่วงที่ หุ้นเหมือนย่อตัวนะครับแต่อสังหาไม่ย่อนะครับ ผมก็เฮ้ยหรือว่าอสังหาจะมาแล้วผมก็เลยโพสต์บอกคนที่จบใหม่นะครับคนที่บรรจุใหม่ เพราะมีบางคนนะครับมา ถามว่าเฮ้ยผมบรรจุใหม่เงินต้น สองหมื่น ไปใช้แผนอ่าพูดง่ายคือสี่แผนสินทรัพย์เนี่ยเขาเฉลี่ยหมดเลยนะครับรู้สึกว่าเฮ้ยมันเสียเวลาแล้วมันช้านะครับผมก็เลยมองว่า อัดคลิปแนะนำคนที่จบใหม่หรือคนที่เงินต้นน้อยๆนะครับ แผนตราสารทุนไทยมันมาเยอะแล้วนะครับแต่อสังหายังมีช่องว่างยังมีระยะทางให้ดีดอยู่นะครับ ซึ่งตอนนั้นก็คิดว่าเฮ้ยคุ้มค่าแหละ แล้วจนเมื่อมาถึงวันที่ยี่สิบแปด มันมีบางอย่างนะครับซึ่ง ผมไม่เล่าละเดี๋ยวให้ไปดูคลิปที่สองถัดมานะครับก็คือคลิปที่บอกว่าทำไมผมถึงใช้แผนอสังหาริมทรัพย์นะครับ ในคลิปนั้นเนี่ยผมก็บอกว่าผมติดดอยมาสิ่งหนึ่งที่ ผมได้เรียนรู้นะครับไม่ได้เรียนรู้สิ่งเดียวสิเรียนรู้หลายอย่างเลยว่าอารมณ์การทำงานนู่นนี่นั่นแต่มันก็อย่างที่บอกครับว่ามันเอาไปเล่าให้ใครฟังไม่ได้นะครับเพราะว่าใบอนุญาตก็ไม่มีจะเล่าถูกเล่าผิดนี่ก็ไม่รู้นะครับรู้แต่ว่า ก็ผลลัพธ์ก็ จากวันที่ อ่าเท่าไหร่นะครับจากวันที่สิบเอ็ดนะครับที่ลงเพจไป นะที่อัดคลิปไปสิบเอ็ดบวกขึ้นมานะ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ครับอาทิตย์เดียวนะครับ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าลองคิดเอาเองแล้วกันนะครับ แล้วก็ หลังจากนั้นนะครับในตอนที่อัดคลิปบอกว่าทำไมผมถึงใช้แผนอสังหาริมทรัพย์อ่ะ ผมก็บอกว่าเฮ้ยแผนเนี้ยมัน มันมันเป็นแผนที่มันเล็กนะมันไม่ใหญ่มันไม่อะไรเนี่ยดังนั้นเนี่ยใช้แล้วต้องเงียบนะครับผมก็อัดคลิปแต่ผมก็ไม่ได้ไปโพสต์บอกในเพจเร่งกำไรนะครับเพราะว่า แต่ถ้าใครที่ติดตามแล้วก็ดูมาตลอดจะเห็นว่าผมก็บอกไกลๆแอบบอกบอกช้าๆบอกแล้วว่าเฮ้ยดูคลิปนะ นะครับหรือว่าในเพจเนี่ยข้อมูลในเพจมันเป็นตัวหนังสือ เวลาท่าน อ่านเนี่ยท่านเข้าใจนะครับแต่ท่านอาจจะไม่ตระหนักพูดง่ายคืออารมณ์มันไม่ได้แต่มันได้แต่ความรู้นะครับสำหรับใครที่ดูคลิปดูอะไรเนี่ยเคยมีคนพูดในในในพิมพ์พิมพ์ในเพจครั้งนึงนะครับบอกว่าแค่ดูคลิป ผู้ช่วยทอกไปตลอดเนี่ยก็จะมีความมั่นใจแล้วก็กดเปลี่ยนแผนแบบไม่ได้คิดอะไรเลยนะครับเพราะว่า ผมเชื่อว่าการที่ผมมาเล่าเรื่องแบบเนี้ยแบบที่ท่านกำลังฟังอยู่ตอนเนี้ย มันทำให้ท่านเออเข้าใจแล้วก็รับสารได้ดีกว่าที่ไปนั่งอ่านข้อความแล้วก็เอ๊ะตกลงเอาไงดีนะครับ นั่นแหละก็ประมาณนั้นนะครับ ก็เมื่อ มันขึ้นมาตอนนี้นะครับ แล้ว ผมก็คิดแล้วว่า คนที่น่ากลัวที่สุดนะครับก็คือคนที่มาใหม่แล้วก็ไม่รู้เรื่องอิโหนอิเหน่เลยแล้วก็เริ่มเห็นนะครับว่าเปลี่ยนตอนนี้ทันไหมนู่นนี่นั่นนะครับซึ่งก็มีคนไปไล่ตอบ ไอ้คำว่าไล่ตอบเนี่ย คือ ก็จะอะไรครับก็จะไปคือผมก็ไม่อยากจะพูดถึงนะครับผมว่าอยากให้เงียบๆให้เขาตัดสินใจด้วยตัวเขาเองให้เขา ไปดูคลิปหรือว่าให้เขาศึกษาอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าไม่อยากไปตอบเพราะว่า คือเข้าใจไหมครับว่ามันจะเหมือนช่วงที่หุ้นขึ้นมา ช่วงประมาณพฤศจิกาธันวานะครับพฤศจิกาธันวาหรือมกราเนี่ยที่หุ้นมันดีดขึ้นมาจนถึง หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ หลังจากนั้นมันก็ตกลงไปที่ประมาณเกือบเกือบ หนึ่งพันห้าร้อย อีกรอบหนึ่งนะครับพูดง่ายๆคือพอมันขึ้นมามากๆเนี่ยมันจะต้องมีการเทขายทำกำไร หรือการทุบหรืออะไรก็แล้วแต่ใครจะเรียกนะครับ ดังนั้นเนี่ยผมมองว่าเมื่อมันขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ย จาก หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ เกือบ ห้าสิบ จุด หกสิบ จุดเนี่ยจนมาถึง หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ นะครับ สามสิบ สี่สิบ ราวๆเนี่ย มันน่าจะมีการย่อตัวนะครับแล้วมันก็ย่อตัวจริงๆนะครับอย่างที่ท่านเห็นนะครับ เมื่อวันพฤหัสศุกร์ก็หลังจากที่ผมปิดเพจผมมีความคิดว่าเฮ้ยมัน ก็ธรรมดาแหละครับผมไม่ได้คิดนะครับก็ด้วยความที่เป็นเซียนนะครับ ใครที่ยังคิดว่าผมเดาผมมั่วอยู่ก็ขอให้ท่านไปเปลี่ยนความคิดนะครับว่าผมว่าผมน่าจะเป็นเซียนได้แล้วนะครับใครไม่เห็นด้วยก็ <laughs> ก็เห็นด้วย ก็ได้นะครับในก็อยากไม่อยากจะยกจอปอปั้นคือผมจะพูดยังไงผมอยากให้มันขำนะครับ มีคนบอกว่าผมชอบทำหน้าเครียดนะครับจริงๆนะผมอยากให้ท่านขำนะครับอ่ะถ้าท่านคิดว่าผมเดาผมมั่วก็ก็ก็ยังได้อยู่นะครับแต่ผมจะคิดว่าผมเนี่ยโอ้เซียนมากนะครับปิดเพจตอนที่ เริ่มมีปัญหานะครับ ผมไม่ได้ปิดเพจเพราะว่าผมหนีหรือว่าอะไรยังไงนะครับก็มีคนส่งข้อความเข้ามาเยอะมากนะครับ ก็ประมาณสักสามสิบ สามสิบกว่าคนนะครับว่าเอ้ยเกิดอะไรขึ้นโดนบล็อกหรือเปล่านู่นนี่นั่นอะไรนะครับผมก็ผมก็ปิดเพจ คือผมเห็นแล้วว่าคนที่อยู่ในเพจเนี่ยมีความรู้แล้ว คนที่มีความรู้อยู่แล้วเนี่ยเขาตัดสินใจเองได้นะครับแค่เขาไม่มีเพื่อนแต่เขาก็ไปคิดด้วยตัวเขาเองสำหรับคนที่ติดตามเพจแล้วมีความรู้บ้างไม่มีความรู้บ้างเนี่ย นี่นะครับถึงเวลาที่ท่านจะต้องไป ทบทวนดูว่า ตลอดระยะเวลาที่ท่านติดตามเพจมาหรือผมทำเพจมาประมาณหนึ่งปีกว่าๆเนี่ย ท่านได้อะไรนะครับท่านกล้าอะไรมากขึ้นนะครับ หรือว่าท่านยังไม่กล้าท่านยังรอลอกเพื่อนนะครับถ้าท่านรอลอกเพื่อน ท่านก็ไลน์ไปถาม อ่า โพสต์ไปถามเขาส่วนตัวได้นะครับถ้าท่านไปลอกใครมานะครับ แต่สำหรับคนที่บรรจุใหม่โผล่มาอ่านข้อความยังไม่เท่าไหร่ไม่เคยดูคลิปแล้วมาถามว่าแผนไหนดีแล้วก็มีคนมาบอกว่าโอ้แผนเสี่ยงสูงใส่เลย นะครับผมบอกว่าถ้าเขาไปเปลี่ยนน่ะโลกมันไม่ได้สวยอย่างที่คิดนะครับ มันไม่ได้สวยอย่างที่คิดนะครับเมื่อเมื่อสักช่วงที่ผมลงเพจไปสักเดือนที่แล้วนะครับที่บอกโอ้โหน้ำตาจะไหลเงินหายไป สองพัน นะครับ ผมบอกว่าเงินหายไป สองพัน ผมของผมมันหกหมื่นกว่านะครับที่มันติดลบจากยอดมันลงไปเนี่ยโห สยองนะครับ สยองนะครับ ถ้าเป็นเมื่อก่อนนะสยองแล้วเดี๋ยวผมจะมาโพสต์คลิปถัดไปก็คือ การหลุดดอยนะครับซึ่งการหลุดดอยเนี่ยเป็นอะไรที่ ผมคิดว่ามันเป็นอะไรที่หักมุมสุดๆนะครับก็เดี๋ยวค่อยเล่าคลิปต่อไปเอาเป็นว่าคลิปนี้ที่ผมออกมาพูดว่าทำไมถึงปิดเพจนะครับก็ห่วงคนเป็นใหม่นะครับห่วงคนใหม่ที่เข้ามาด้วยหน่อยเน่นะครับ สำหรับใครที่ไม่มั่นใจเลยอ่ะเดี๋ยวผมบอกแล้วนะคนที่ มีความรู้กลางๆคนมาใหม่น่าเป็นห่วง อีกด้านหนึ่งมองถึงคนที่มีกำไรนะครับคนที่มีกำไรเนี่ย หรือคนที่ขาดทุนนะครับสิ่งที่ผมมองอีกมิติหนึ่งนะคือระหว่างคนที่มีกำไรคนที่ขาดทุนเนี่ย คนที่มีกำไรอยู่แล้วเนี่ย ท่านจะเปลี่ยนผิดเปลี่ยนถูกจะโดดออกเด้งใส่หน้าหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันไม่ไม่น่าเสียหายครับไม่น่าซีเรียสหมายความว่าไงหมายความว่าถ้าท่าน คิดอะไรไม่ออกแล้วก็กดเปลี่ยนไปเลยนะครับมีข่าวมีนู่นมีนั่นไม่รู้ว่าท่านไปเสพอะไรมาของใครมานะครับไปเสพข่าวเข้ามาแล้วท่านก็ อาจจะเปลี่ยนเลยหรืออยู่ต่อแล้วก็แล้วแต่ ท่านมีกำไรนะครับ ก็ถ้าผิดทางอะไรก็ก็แค่เสียเสียเขาเรียกนะครับ ขาดทุนกำไรนะครับถ้ามีกำไรอยู่ แต่สำหรับคนที่ยังไม่มีกำไรเลย แล้วไปเปลี่ยนผิดเปลี่ยนถูกแล้วก็เจอมาหุ้นจะตกหุ้นจะขึ้นเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยเนี่ยครับเป็นสิ่งที่จะได้ท่านจะได้ทบทวนว่า ท่านเปลี่ยนแผนเพราะอะไรนะครับสำหรับผมผู้ช่วยทอกบอกแล้วนะครับแผนตราสารทุนไทยเนี่ย เลยพันสี่ขึ้นมาแล้วนะผมไม่แนะนำใครทั้งนั้นนะครับ เลยพันสี่ขึ้นมาผมไม่เคยแนะนำแผนตราสารทุนไทยใครนะครับยกเว้นคนจบใหม่ถ้าเขาอยากจะใช้เพราะว่าทุนเขาไม่มีนะครับทุนเขาไม่มีจริงเขาใช้ได้นะครับจะใช้แผนอะไรก็ได้ครับคนจบใหม่ขอให้เป็นแผนเสี่ยงสูงเพราะผลตอบแทนจะมากกว่าแต่สำหรับใครที่เงินเริ่มระยะหนึ่งนะครับ นั่นแหละครับว่า แต่ถ้าเกิดท่านแผนเสี่ยงสูง นะครับ คนจบใหม่นะครับเงินไม่กี่บาทแต่แผนเสี่ยงสูงตกแล้วเงินหาย หนึ่งพัน แล้วท่านโอ้โหจะร้องไห้ เป็นทุกข์เหลือเกินอันเนี้ยคือท่านยอมรับความผันผวนมันไม่ได้ดังนั้นเนี่ย วิธีการนะครับของพวกท่านคือไม่ควรจะใช้การเปลี่ยนแผนควรจะอยู่แผนที่กบข.เลือกให้ เช่นแผนหลักผสมหุ้นทวีหรือสมดุลตามอายุแล้วก็กดออมเพิ่มนะครับใช้วิธีการออมเพิ่มก็เป็นวิธีที่จะทำให้ท่านเนี่ยมีเงินก้อนกบข.ที่มากกว่าปกตินะครับ ก็ มีสองทางนะครับเปลี่ยนแผนกับออมเพิ่มนะครับก็ลองดู นะ พูดไปแล้วนะครับว่าคนที่มีกำไรทำอะไรก็ได้นะครับรอๆนะครับสวยๆส่วนคนที่ขาดทุนหรือว่ายังไม่มีกำไรเนี่ย ท่านต้องคิดให้ดีนะครับ ความรู้จะช่วยท่านได้นะครับผมบอกทุกครั้งนะครับ เปลี่ยนแผนตอนหุ้นต่ำๆเนี่ยถ้าไม่มีกำไรผมไม่เปลี่ยนกลับนะครับแต่ถ้าเกิดหุ้นมันเลยจุดของ ปกติของมันไปแล้วเนี่ย การที่ไม่ยอมเปลี่ยนแผนมันก็เป็นอีกเฟสหนึ่งนะครับซึ่ง ต้องเข้าใจนะครับว่าตั้งแต่เปิดเพจมาจนถึงทุกวันเนี่ยมันคือเฟสหุ้นขาขึ้นเพราะ มันตกเพราะวิกฤตและมันก็จะกลับที่เดิมนะครับ ถ้าวันหนึ่งนะครับทุกแผนทุกอะไรเนี่ยมันไปอยู่ในจุดที่สูงหรือว่าเกินโอเวอร์กว่าความเป็นจริงเนี่ยมันก็จะเป็นเฟสขาลงละซึ่งยังไม่ใช่ในตอนนี้ผมมองว่ายังเป็นเฟสขาขึ้นอยู่เพียงแต่ว่าตราสารทุนไทยนะมันขึ้นมาก่อนนะครับส่วนอสังหาเนี่ยมันกำลังจะขึ้นหรือมันยังรออยู่อันนี้ก็แล้วแต่ สถานการณ์เดี๋ยวจะติดตามหลังจากนี้นะครับก็เอาละมาพูดถึงว่า น่าก็น่าจะจบแล้วใช่ไหมครับว่าทำไมผมถึงปิดเพจปิดเพจเพราะว่าผมเป็นห่วงคน มาใหม่นะครับคนอื่นๆเนี่ยก็คงจะเอาตัวรอดได้นะครับแล้วก็ ลดการพูดคุยนะครับอยู่นิ่งๆนะครับเพราะผมคิดว่าอ่านะครับ จะบอกแล้วว่าเพราะผมคิดว่า ไม่ได้คิดหรอกครับมันก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วแหละเพียงแต่ว่ามันจะเกิดขึ้นตอนไหน แต่ ด้วยความที่ เราก็ศึกษามาบ้างอะไรมาบ้างนะก็เห็นว่าเฮ้ย มันมีความเป็นไปได้นะที่หุ้นวิ่งจากจำได้ไหมครับเมื่อสัก สองสาม อาทิตย์ หุ้นมันวิ่งจาก หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ ขึ้นมาถึง หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ นะครับ มันขึ้นมาตลอดทางเนี่ยมันก็เป็นจังหวะที่ดีที่ มันจะต้องย่อเพื่อให้คนที่เขามาที่ต่ำเนี่ยขายทำกำไรนะครับพูดง่ายคือเขาก็ล็อกกำไรของเขานะครับเขาก็ล็อกเป็นนะครับคนข้างนอกเมื่อเขาล็อกกำไรนั้นเนี่ยมันจะย่อแล้วถ้ามันล็อกกันเยอะๆมันก็จะย่อต่อลงไปอีกนะครับ แล้วที่ผมปิดเพจ เพราะผมเห็นเริ่ม ข้อความที่บอกว่า ล็อกกำไรแล้วครับนะครับโดดออกแล้วถอนตัวดีกว่าซึ่งไม่ผิดไม่ถูกนะครับ มันเป็นสิทธิที่ท่านจะโดดออกหรือไม่โดดออกแต่ในคลิปทำไมผมถึงใช้แผนอาสาอสังหาริมทรัพย์ผมบอกแล้วว่าการที่โดดออก มันจะทำให้หุ้นมันตกถ้าโดดออกกันเยอะๆนะครับ แล้วมันเหมือนกับว่าช่วงที่เรามาด้วยกันนะครับเข้าที่ต่ำๆเหมือนโดดเข้าโดดเข้าโดดเข้าแล้วพอถึงเวลาก็มีคนกระโดดออกกระโดดออกกระโดดออก มันทำให้หุ้นตกแล้วคนที่เข้ามาทีหลังก็อะไรวะ แล้วถ้าเกิดเขามารู้ความจริงว่าเฮ้ย มีคนโดดเข้าแล้วก็ชวนเข้ามาแล้วก็โดดออกนะครับ ผมผู้ช่วยทอกนะครับ เป็นข้าราชการที่มีเกียรติผมจะไม่ใช้วิธีนั้นวิธีที่จะเรียกทุกคนเข้ามาเพื่อให้แผนมันหุ้นสูงแล้วผมก็เปลี่ยนแผนออกแล้วก็มาบอกว่าออกแล้วนะมันจะตก แล้วก็หวังให้ทุกคนออกเพื่อให้มันตกแล้วเข้ามาอีกรอบหนึ่งผมไม่ใช่คนแบบนั้นนะครับ ผมมีเป้าหมายของผมและผมก็พูดในคลิปนั้นไปแล้วนะครับก็ไปไล่ดู แต่สำหรับทุกๆท่านนะครับท่านไม่ใช่ผมก็แล้วแต่ท่านนะครับถ้าท่านคิดว่ามันจะไปต่อ ก็มาอยู่ฝั่งเดียวกันกับผมนะครับขาเชียร์นะครับถึงเวลาอสังหาริมทรัพย์ที่มันจะต้องไปต่อ แต่อย่าลืมนะครับว่าสถานการณ์เนี่ย มันไม่ได้โลกสวยขนาดนั้นนะครับมันอาจจะย่อหรือมันอาจจะขึ้นต่อ ท่านเนี่ยต้องต้องใช้ความรู้ของท่านเองนะครับแต่ระลึกไว้อยู่เสมอว่าถ้าไม่ถึงสองร้อยจุด ท่านจะมีผมอยู่เป็นเพื่อนนะครับและเมื่อมันเลยสองร้อยจุดสำหรับแผนอสังหาริมทรัพย์เนี่ยไอ้กราฟ พี เอฟ List เนี่ย ผมจะเริ่มบอกให้ทุกท่าน ทำตามใจตัวเองนะครับซึ่ง ผมมีโอกาสที่ผมจะเปลี่ยนกลับนะครับถ้าผมเห็นว่ามันจะเปลี่ยนแต่ว่าผมก็จะไม่บอกใครนะครับแต่อย่างน้อยๆนะครับผมจะรอไปที่สองร้อยจุด เป็นอย่างน้อยนะครับ และถ้า สิ้นปีนี้ยังไม่ถึงสองร้อยจุดไปเป็นปีหน้านะครับเป้าผมก็จะขยับว่าเฮ้ยมันต้องสองร้อยยี่สิบ นะครับอะไรประมาณนี้ก็เดี๋ยวจะค่อยมาติดตามแล้วก็มาอัปเดตสถานการณ์กันต่อไป ก็หวังนะครับ เอ้าก่อนอื่นสุดท้าย สุดท้ายก่อนจากกันนะครับ มีเพื่อนถามว่าจะเปิดเปิดเพจเมื่อไหร่นะครับ ก็ต้องบอกว่า ผมจะเปิดเพจเมื่อผมเห็นว่า แผนเสี่ยงสูงมีความปลอดภัยนะครับ ตอนนี้ผมดูแล้วว่ามันเป็นไปได้ทั้งขึ้นและลงนะครับและห่วงจะลงมากกว่า ขึ้นก็มีแต่คนดีใจนะครับขึ้นเนี่ยขาเชียร์ดีใจ ขาแช่งก็แค่เสียใจแต่ไม่เสียตังค์นะครับ แต่ถ้าลงเนี่ย ขาแช่งดีใจแต่ไม่รู้ว่าขาแช่งจะกระโดดเข้าทันและได้ตังค์หรือเปล่าแต่ขาเชียร์เสียตังค์นะครับดังนั้นเนี่ยเวลาหุ้นลงเนี่ย ผมก็คิดว่าเฮ้ยมัน มันควรจะอยู่นิ่งๆเงียบๆนะครับแล้วก็ให้เขาตัดสินใจเองนะครับ แล้วเราจะกลับมาพบกันนะครับเพจเร่งกำไรกบขและผู้ช่วยทอกจะกลับมาพบทุกท่าน ในวันที่ผมคิดว่าตลาดหลักทรัพย์มีความปลอดภัยนะครับ ไม่ใช่สิแผนเสี่ยงสูงมีความปลอดภัยนะครับพูดง่ายๆก็คือรอมันย่อตัวให้มันคิดว่า มันน่าจะถึงมันน่าจะ มันน่าจะเด้งแล้วนะมันน่าจะดีดบ้างนะครับก็คือ วันที่ผมจะไปถามท่านว่า รถมารับหรือรถมาทับนะครับหรือถ้าผมมั่นใจ น้อยหน่อยผมก็จะบอกท่านว่า เตรียมตัวปรับแผนนะวางแผนกันหรือยังอะไรประมาณนี้นะครับพูดให้ท่านคิดนะครับ แล้วก็ฝากไว้นิดนึงนะครับสำหรับคลิป YouTube นะครับ คลิปปกติผมจะโพสต์ประมาณบ่ายสามนะครับ คลิปปกตินะผมจะโพสต์ประมาณบ่ายสามก็คือให้ท่านรู้ทั่วๆไปนะครับแต่ถ้าเกิดคลิปไหนที่ผมมองว่าเฮ้ยมันเร่งด่วนมันจำเป็นเนี่ยผมจะโพสต์ ตั้งแต่เช้าเลยนะครับให้ท่านมีเวลาตัดสินใจนะครับเพราะว่าท่านก็ได้ใช้เวลาทั้งวันในการพิจารณาแล้วก็ตัดสินใจในก่อนบ่ายสามครึ่งนะครับดังนั้นเนี่ยก็เอาเป็นว่ารู้กันนะครับแล้วกลับมาพบใหม่ตอนหน้านะครับผมขอบคุณครับ